สวัสดีครับสวดมนต์กิจกรรมความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีประเทศลาวและหลวงปู่ทวดประสิทธิแสงยม่งสามส3มครั้งที่10วันที่19พฤศจิกาย,ยนสองพนห้ารเริ่มกันเลยครับบัดนี้เป็นครั้งที่10 ตรงกับวันที่19พฤศจิกายน2568ข้าพเจ้านายประสิทธิชัยแสงแจมขอเป็่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยะบูชาในองค์พระขวัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สํมเร็จรลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตาอคูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของพระเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บวสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักรวาเวสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัตธรรมมามุนิราชสสะสุนันตุสักขโมกทงังสักเเคกามีจะรูเปสิริสิขาราตาเทจันตะิเขวิมาเนทีเปรัเทจะคามีตารุวะนะคหาเนเคหะวัตุมหิเชเตผู้มาจจยันตุเทวาชาละทละวิสมยยะขะกันทัพปนาการถินทันตาสันติเกยังมุนิวระาจาันังสาทุโอมสุนันโต ธรรมมะสวนณกาโรอายมพระทันตาธรรมมะสวนณกาโรอายมพระทันตาธรรมมะสวนณกาโรอายมพระทันตาโบส่วนนามาการสิทธิคาถานโมตัสสะภควาตโอลหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควาตโอลหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควาตโอลหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโบส่วนสัจจกริยคาถานัตถิเมสานังอันยญญพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวเชนะโสทุเม โสที่มีโหตุสัพพทานต mm. ิมสานังอัญ <isco> ญ <tw ich ata> ังสรโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวชนะโสที่มีโหตุสัพพทานติมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจวชนะโสที่มีโหตุสัพพทาวสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัายะสัมภปาณินังปูเรตวาปรามีสัภาปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวชนะ มาโหตุสัมพุปัตถวามาหาการุณิโกนาโถหิตายสัมภปาณีนางปุเรตวาปรมีสภพปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัมพุปัตถวามาหาการุณิโกนาโถสุขายะสัมภปาณีนางปุเรตวาปรมีสภาปตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวเชนะมาโหตุสัมพุปัตถวา สทสวดมหาสมัยสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมยังพระวาสเกสุวิหะรติกปิระวัตุสมิงมหาวณนีมหัตาภิขุสังเคะสัตทิงปัญมัตเตหิภิขุสัตเตหิสัพเเหวะอระหันเตหิทัศหิจโรโอคาาตุหิเทวตาเยปุเยณะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายะภิขุสังกัจจะอคคโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตะทะโหสีอายังโขพระวาสเกสุวิหะรติกปิระวัตุสมิงมหาวณนี มหาตาภิโคสังเขนสัตถ ER. ิงปัจจามาตยิหิภิข er ุสตเตหิสัพเทหวะอรหันเตหิทัสสหิจารอกาธาตุหิเทวตาเยโคเยนะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายะพิขุสังกจจะยนุนะมยยมปีเยนะพะควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาพัควะโตสันติกีปัจจเกีคาถาภาเสยมติอคาโขตาเทวตาเสยยะทาปินามะอัละวะปุริโสสัมมิชิตังวาภาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาภาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภะวโตปุระโตปตุระหังสุอัโคตาเทวตาภขวันตังอภิวาเเตวาเอกะมันตังอัตถังสุเอกะมันตังทิตาโงเอกาเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีมหาสรมโยปวะนัสัมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคาตมหะอีมังธรรมะสัมยังทักขิตายะอปราชิตะสังกันติอัคโขอปราเทวตาภขวะโตสันติเกอีมังคาถังอภาสีตัดระพิกาโวสมาาหังสุ จิตตังอัตโนโอุชุกะมกังคังโสสารถีวะเนตานิขะเหตะวาอินทริยานิรักขันติวันทิตาติอคคโอปราเทวตาปกโตสันตเกอีมังคาถังอาภาสิเจตวาคีรงังเจตวาประรีขังอินทขีรังโอหัดจำอเนชาเตจะรติสุทาวิมาลาจะโกมาตาสุทันตาสูาาสุานคาคติอคคโขปราเทวตาปกตโตสันตเกอีมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสารังคตาเศนเตคามิสันติ อปายะภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายังบริโพเลสันติติอะคาโขภะกวาพิโคอมาติสิเยปเยนะพิคเวทสัสสุโรกทาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติตถาคตังทัศนายะพิโคสังกัจเจเยปิเตพิกเวอาเฮโสตออิตะมันทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภักขวันตานังเอตักเปรมะเอวะเทวตาสันนิปติตาอาเฮสงเสยยะทัพิไมหังอิตระหิเยปิเตพิโวิพระวิสันติ อานาคตะมันทานังหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระพรตานังเอตตปริมาเยวะเทวตาสันนิปตตาพาะวิสันติสยยะแทปิไมหังเอตระหิอาจิคิสสามิพิโคเวเทวะกายานังนามานิกิตติยสามิพิโคเวเทวะกายานังนามานิเทลิสสามิพิโคเวเทวะกายานังนามานิตังสุนารถาสุกังมานสิกกระโดษภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิขุเพระว่าโตปัญจโสโสูภะขวาเอตตะท้โวจะ สีโลกะมนุตกรสามิยะถภูมมาตทัสสิตาเยสิตาสิริขปลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพโนโอทาตมัทสาสุทธาวิปัสสนาวิมลาพิโยปจัสเตยตวะวเนกะเประวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสกเกสาานีละเตเทวกายะอภิกันตเตวิชานาถพิฆโมเตจะอัตตาปะมะกรงสุตวาพุตสาสัสนังเตสัมปตุระหยานังอมุสาณะทัสนังอเปเกสตะมัตถโคสหัต สังอัตฐสัตตเริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัตตสงอเปเกนันตะมัตตขงทิสาสภาพุทธาอาหุงตัดสัพพังอภินญายะววคิตธวานะจักรุมาตโตอมัตยิสัทธาสาวกิสานระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชาณธาภิโชเยวหังกิตายสามิคีราหิอนุบุปโสสัตตสหัสสะเวขาภุมากะปิรวัฒวาอิทิมันโตชิติมันโตนะอนโตยะสติโนโมทมนาอภิกรมภิพนังสามิติงวะนัง ชาสหสสาัสสายเหมัวตายะขานานตะวานิโนอิทิมันโตชติมันโตอนาอุนโตยะสันติโนโมทัมานาอภิกรมงพิคนังสามิติงวนังสาตาคีราติสหัสสายขานานตะวานิโนอิทิมันโตชติมันโตอนาอุนโตยะสันติโนโมทัมานาอภิกรมงพิคนังสามิติงวนังอิเจเตโสรสัตสหัสสายขานานตะวานิโนอิทิมันโตชติมันโตอนาอุนโตยะสันติโนโมทัมานาอภิกรมงพิคนังสามิติงวนัง เป้สามิตาปัญจสตาเยขานานัตตะวันนินองอิทิมันโตชติมันโตนะอนโตเยสันติโลโมทัมนะอภิสมองพิพุณังสามิติงวะนังกุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิยโยนังสัตตะสหัสสังยาขานังปยิลุปัสสาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปะคะสามิติงวะนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตารถุปัสสาสติคันทปานังอธิปติมหาราชายสันิโส พุธทธาปิตสัสสะพาหะโวอินทะมานามหาภาราอิทิมันโตชิติมันโตนะอันโตยะสันสีโนโมทัมานาอภิกรมภิกขุนังสามิติงวะนังทักขีนัจจที่สังราชาวิรุฬหงต์ตัสาสติอุปัฏนังอธิปติมหาราชยสันชิโสพุทธาปิตัสสะพาหะโวอินทะมานามหาภาราอิทิมันโตชิติมันโตนณันโตยะสันสีโนโมทัมานาอภิกรมภิกขุนังสามิติงวะนัง ปฉิมัจจะที่สั่งราชาวิรุณปปุปปัสสสตินาคันังอาทิปฏิมหาราชายสันสโสพุตตปิตัสสะพาหโวอินทมานามหาภราอิทิมันโตชิติมันโตวนะอนโตยสันสีโนมุทมานาอภิกมุงพิคุณังสัมมิติงวะนั่งอุตารัจจะที่สังราชากุเวโรตปัสสะสติยขานังอธิปฏิมหาราชายสันสโสพุทธปิตัสสะพาหโวอินทมานามหาภราอิทิมันโตชิติมันโตวนะอนโตยสันสีโนมทมานาอภิกมุงพิคุณังสัมมิติงวะนั่ง ผูรีมาที่สั่งทัตตาระโถทักีเนนวิรุณหโคปชิเมนะวิรุนปะโคปุเวโลอุตรังที่สังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจจุโรที่สาทันทัละมนะอัตังโสวเนกเปรวัฒเวเตสั่งมายาวิโนทาสะอาคูวจนิกาตถามายากุเกนตุเวเกนตุอิภูจัวิภูโตสหจันทโนกามเสตโตจายินุมันโุนิมันตุจัปปทานาโตโอปะมัญโยจัเทวสุโตจะมันตลิจิตเตเสโนจัคันทโพนโรราชาชนโสภพ อาคูปัญจศีโขเจวติมพรโรสุริยวัจจะสาเอเตจันเนจราชาโนคันตาปัสหาราชุพิโทมทามนาอภิกมมภิกุนางสัม,มิติงวะนังอัฐาคูณาภาษานาคาเวสาลาสาหัตัชกากรมพลัสตลาอาคูปยาคาสาหายติพิยามุนาทตรารัฐจะาอาคูนาคาย er สันสิโนเอราวัโนมหานาโพสปะคาสัมิติงวะนังเยนาคาราชสาสหัสาหารันติทิพปาธิชาปักขิวิสุทธิจักขุเวหายสาเตวณะมัจจปัตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามัง อะพะยันตา,านาครา,าชานามาสิสุปันนโตเขมมะก,กาสิปุโตสันหาหาิวจาิหิวยันตานาคาสุปันนาสารณะมากางังโสมพุทธังชิตะชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสราสิตาปัตตโรวาสาวัสเสต,เต,เติทิมตโยยัสสินโนการกัญชามหาปิสมาอสรา,า,าธานะเวคัสาเวปจ,จิติสุจิตจัปะหาราโทานโมจีสหสตัจักพอิปุตตานังสัพเพเวโรจานามกาสนัยหิตวาพระริงเสนางราหุพัทมุป,ปาขะโง สามารถโยธานิพันธันเตภิกุณังสาม,มิติงวะนั่งอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตถาคโมรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสาสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสันสีโนทัศเตทะถากายะทัพเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวอนะวันโตยะสันสีโนมัทมะนาอภิกมภิกขุนังสามิติวะนั่ง เวทูจเทวาสหารีจะอัสมาจะทุเวยะมาจันทันสุกนิสาเทวาจันทะมาโคปุรักคิตาสุริยะสุกนิสาเทวาสุริยะมาโคปุรักคิตานักกัตตานิปุรักคิตวาอาคูมันทวาราหากาวะสุนังวสโวเสโศสักโภปะขะปุริทัตโททัสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะอุตโยสัสสีโนโมทมานาอภิกกรรมพิุนังสัมมิติงวะนัง อาถา,ถาคูสหคูเทวาชะละมัก,กิริขาลีวะอริทกาจะโลชาจาอุม,มาอุพะนิพาสิโนวรุณาสหาธรรมาจาัจจุตาจาอเนชกาโสเลยะลุเชลาอาคูอาคูวาสเวสิโนทัสเตาทากายาสัพเพนานัตตะวน,นิโนอิติมันโตชิติมันโตนะอนโตยัสสิโนโมทัมนานะอภิกมงกคนังสาวิติงวะนัง สัมานาะมหาสมานามนุษสามนุษสุตมาคิดทาปโตสิกาอาคูอาคูมโนปโตสิกาอัฐาคูหัลโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปัลคามหาปัลคาอาคูเทวายสันสิโนทัศเตทะทากายาพเพนานัตตะวนิโนอิทิมโตชิติมโนนะมันตยสันสิโนโมธัมมะนะอภิจมงพิคนังสามิติงวะนังสุกากะลุมหาอุณาอาคูเวคานัสสาสหโอทาตะไคหาปาโมฆะอาคูเทวาวิจักนาสทามันตาหาลัคชามิสกาเจสันติโนทนายังอาคาปชนโยทิสาอภิวิสติ ทัศเตชะธากายะตเพนานัตตะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาอันโตยสัชินโนโมทัมนาอภิกรมพิพนังสารมิเตงวะนั่งเขมิยาดุสิตายามากันทกาจะยัสสัชิโนสัมพิทกาลามัเศถษฐาชติมนาจะอาสวานิมาลติโนอาภูอาทาภูปเรนิมิตาทัศเตยชะทากายะตเพนานัตตะวณิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาอันโตยสัชินโนโมทัมนาอภิกรมพิพนังสารมิเตงวะนั่ง สัตเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตะวานินโนนามันวาเยนะอคันยงเยจันเยสัทิสาสหาปาวุตชาติมัคคีลังโอคตินะมานาสาวังตัดเขโมขะตะลังนาทังจันทังวะอสิตาตีตังสุพามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมาโตสหสันนังกุมารติโจสจะโสภะขะจะมิติงวะนังสหสัสพมามะโรกันังมหาพามาพิฏติทติอุปปัโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสันสีโสทเสถาอิสระอาโคปัญเจกะ วสา,าวัติโนเตสจ,จมัมชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจ,จัตเพอภิกันเตเสนเตเทเวสภามเกเมมร,เระเสนอภิกามิปัสสะกันหสัสามัทิยังเอถะกันหัตพัตถะลาัคนะพัทธามาทวสมันตาปริวารเลทะมามวมุจิทะโกจินงังอิติตถะมหาเสนกันหัสเสนังอเสปสัยปานินาตระมาหาัตจะสรังกาตะวณะเพราวางังยะถาป,ปวุสโกเมโคโธนะยันโตวสวิชโกตทาโสปัจจุทาวติสังคุโตอาศัยยังวเสตันจสัสปังอภิญญา ยะววคิตวานะจกรมาตโตอมลิสัทธาสัมเกสางเนระเตมาระเสนอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอตปะมกะโรสตตะวพุทธาส,าาสัสสนังวิตราเขหิปการมงเนสังรมปิชโย,ยงสพเพวชิตะสังคามาพยาติตายส,สันสีโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตติบทสวดจุลลชัยยะปะลกอนโมเมพุทธเตชาสารัต,นตานตยะธรรมมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวา นารายะประมะมมีสุราสิทธ,ธิพัมมาจะอินทาจะจ,ะจะตุโรกาคัมพีลักขกาสมุทาภูตวงคังคาจะสะพัมมะชัยยะปะสิทธิธพระวันตุเตชัยยะชัยยะรรธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทีนาทีชัยยะชัยยะระคนละตนละนิัยนิไรใสเสนนะเมรุราชชัยยะพระนราชีชัยยะชัยยะคัมพีระสสผีนาเคนทนาคีปีสาตจะภูตะการี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยะชัยยะวรุณนะมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคภุรคันทกชัยยะชัยยะคัชชนะโตรงโศการพุชงศีหะะยะคทีปาชัยยะชัยยะวรุณนะมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปูนสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตาเลสทาสุชัยยะชัยยะธรณี ชาตินสทาชยชยมังกราตรยาพระวัคเกชยชยวรุณนักเกชยชยลักขเสโสระพุชเตชาชยชยพเมธะนาชยชยราชาธิราชชาชยชยปทวิงสัพพังชยชยอรหันตา ปัญเจกพุทธาสาวังชัยยะชย,ยะมหิโรสโร و, หารินเทวาชาย,ยะชย,ยะ,ชยยะพรมมาโสรขโขชย,ยะชย,ยะนาโควิรุทโควิรุณปะโกจันทิมาราวิอินโทจัเวนะเตยโยจักุเวโลวะรุโนปิจะอักคิวายโยจักปชุนหูกุมาโร,รทโทตาราาัทถโกอัฐาระมหาเทวาสิทธิตาปะสะาทย อิสินโนนะสะวากาสัปาชัยยะบามโมพระวันตุเตชัยยะธรรมโมจ,สจสทะ,ทะสังโคจะสัทสปาโรจชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสตีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคะลัง ชายโยปิพุทธะสสิริมโตอายังมลสัจจะปาปิมัโตปราชายโยโอโคสยามโพธิมาเคปโมทิตาชยตถาภัมมะคานามเหสินโนชายโยปิพุทธะสัสิริมโตอายังมลสัจจะปาปิมัโตปราชายโยโอโคสยามโพธิมาเคปโมทิตาชยตถาอินทะคานามเหสินโนชายโยปิพุทธะสัสิริมโตอายังมรสัจจะปาปิมโนมโตปราชายโยโอโคสยามโพธิมาเคปโมทิตาชยตถา เทวคณาะเหสีโนชโยปิพุทธสัจสิริมโตอายังมลสะจจปาปิมะโตปาราชโยโอโผสยามโพธิมเคปโมทิตาชยตถาสปันนคณาแมหิสีโนชโยปิพุทธสัจสิริมโตอายังมลสัจจปาปิมะโตปาราชโยโอโผสยามโพธิมเคปะโมทิตาชยตานาคคณาะเหสีโน ชายโยปิพุทธะสิริมาโตอายังมะละสัจปาปิมาโตปราชายโยโอโหสยามโพธิมาเคปโมะทิตาชายตถาสพัมคมานามะเหสนโนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานางนันทิวัฒโนโอเอวังตะวังวิชายโยโหหิชยสุชายามังคะเลอปาราชิตะปัลลังเกีเสปัทวิโปคะเลอพิเศเกัมระพุทธานังอัดคับปัตโตปโมทติสุข นักขัดตังสุมังคลังสุปปาตังสุหกติตังสุขโนสะมุทหาโตจะสุุยถังพัมมะจาริสุปทักขีนางกายกรรมังวาจกรรมังปทักขีนางปักขีนางมโนกรรมังปณิทิเตปัทขีนาปัทขีนานิกัตตวานะระพันธันเตปัทขีเนเตอัทธะรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธะศาสนีอโรคาสุขิตาโหนทะสหสัมเพหิ ยาติภิสุนันโตพโตเยเทว,วะอจมิธานีอธิคตาธีคายุกาสตาหงนตสุกิตาหงนตสัพพทาลักขันตุสัพพะสัตนานักขันตตชินะาสสานังยากาจิปัตนาเตสังสเพปูเรนโตมะโนละถายุตะก,กาเรปวัตสันตุวสันวสาวราหากาโรคาจุป,ปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอัดันระหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุดตังเอวามีสุดตังเอกังสมยังพระควาสาวัติยังวิหรติเชตวณีอาถาะปินทิกัสสะอารามีตัรโขพระควาพิขุอามาต,ตสีพิขาวติพระทันเตติเตพิขุพระควาตโตปัญสจโสสมุพระควาเอตตะท,ะทะวจะอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตะตะตาธรรมะนิยามะตาสเปสังละอนิจติ ตังตถาคตโอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิระวิวรติวิภะชติอุตานิกโรติสัพเพสักละนิจติอุปาทาวาภิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะิตจิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสักราทุขติตัง ตถาคตอภิสัมพุชติอภิสมเติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมเณตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏถเปติวิระอิวรติวิภชติอุตตานิกโรติสภพสังาาขารทุขติอุป,ปาทาวาพิกเวตถาคตานางังอนุปาทาวาตถาคตานางังทิตาวะสาทตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาถาเปธรรมะอนันตติตงัง ตตอาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตตวาอภิสเมตตวาอาทิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิชวิภะชติอุตตานิกรติสเพธรมะอนันตาติอิทมโวจพกวาอัตตะมนาเตภิกขุภะวโตภาสิตังอภินันทุนติบวสวดพัทเทกรตตคาถาอติตังนันวาคเมยะนปติกังเหอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวง์ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงย่าถาตีตามประหินันตังอัปตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก,ก็ละไปแล้วเสิ่งเป็นอน,อนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิถามโนปรหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างจำแจง้งไม่งอนงันไม่อข,ข,ขอนแคนเขาควรพ่อคูนอาการเช่นนั้นไว อัจเชวะกิจจะมาตับปังโกจัญญามมลหนังสุเอความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พวงนี้นหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมะจุนาเพราะการผัดเพียนต่อมัจ,จรุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหารัตตมะตันทิตตังตังเวพาเทกัตโตติสันโตอจิกเตมนี มนนี่ผู้สงบย่อเกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เก็ดขานทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมสังเวคะปัญจเวคณนะสัพเพสังาราอานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธปรรมนามธรรมท,ทั้งหมดทั้งเส้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วมีดับ ไปแล้วมีหายไปสัพเพสังาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมท,ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยาาิเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวทงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว,ตว,ว่าตนของเราอุทธวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวสัตย์ วส,สังมายามริตพังอันเราจะพึงตาเป็นแท้มรณะนะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไมเที่ยงมรณันางเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงมตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขันปันสจากวิญญาณชุดโถอันเข้าถึงเสียปะ อธิที่เสสติจากนันทบัตทวิงซึ่งแผ่นดินกะริงคารังอีว่าประดุดดังว่าท่อนม้และท่านเฟืนนนิรันถังหาประโยชน์มีได้อนิจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นไปเป็นธรรมดาอุปปชิตวานิรุจันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุป,ปะสม,มสุโข ความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก,กาลังตายอยู่มะลิงสุจะมาริสาเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวห่างมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัทีเมเอทะสังสยยัยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดแม่ตาย,ยัางกินจิยังกินจิสุสรางกรรมสัมเพหิ พะเตหิกตังบุญงโนอนุโมทันโตสุนันตตโพนโตเยเทวาอัศมิงธานีอธิกตาทีขายุกาสัทธาหนโตสุขิตาหนโตทุกขาปามุจจนตุมาตาปิตาสุขิตาหนโตทุกขาปามุจจนตุสัพเพยาติกาสุขิตาหนโตทุกขาปามุจจนตตสัพเพอายาติกาสุขิตาหนโตทุกขาปามุจจนตตสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตาสุขิตาหนโตทุกขาปามุจจนตตสัพเพอริ ยุปัชายะสุกิตาหงโตทุกขาปามุจจนตุสัพเพนัตตาสุกิตาหงโตทุกขาปามุจจนตตสัพเพเทวาสุกิตาหงตตทุขาปามุจจนตตสัพเพสามิปตินังสัมมิชัตตตโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติพัคขวานะโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติพัคขวา ติทานคาถาเยเทวตาสันติวิหาระวาทินิทุเปคาเลโพธิคาเลตาหิงตาหิงตาธรรมทานเนนะพระวันตกปุชิตาสโสทิงกโรนเตทะวิหารมังเลทเทราจะม,มาชานากาจะพิขโวสารามิกาธานาปติอุปาสากาคามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสัมปานะภูตาสุกิตาพระวันตกเตสาราปุชาเยปิดจะอัธะสัมภาวาสังเถชะชะตาอาาาัตะโวปปาติการนญญานิจังธรรมวรังปฏิจเตสัมเพปิทุกัสสะกรุโตสังขยัง ธาตุจิลังสตังธโมธรรมัตทราจะปุคราสังโคโหตุสมโควะอัถายะจหิตายะจะอัมเหลักขตุสัตธโมสัมเพปิธรรมะชาเลโนผู้ทิงสัมปาปุเนยามะอมีอริยปะเวทิเตปะสันนาโหตุสัมเพปิปานิโนพุทธศาสนีธรรมาถรังปะเวชันโตกาเรเทโวปวัสตุวุธิภาวะสัตตานังสมิถังเนตตเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระชันจังรักขติปตะกลาง เอวังธรรมเมนะราชายโยปะชังรักขตุสัพพทาเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิทุขขาพยาปตตาเจนิพยาโสกขัตตาเจนิโสภะโสกาองตุสัมเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวา,านุโมท,ทันตุสัพพสัมปติสิทธยาทานังทัทันตุสัทธายสีลังรักขตุสัพพทาเทว ภาวนาพิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคาระคาถาหนตุสัพพังสุมังคัลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตีหนตุนิรันตาลังหนตุสัพพังสุมังคัลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีหนตุนิรันตาลังหนตุสัพพังสุมังคัล erm ังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสตีหนตุน <systemic reversal Willie> ิรันตาลัง สัพเพพุทธาภระลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพปะโสหนึ่งสัพเพพุทธาพระลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพปโสสองสัพเพพุทธาภระลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพปโสสามสัพเพพุทธาพระลปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอาหารตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพปโสสี่ ส ap ap at at ัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตานันจเตเชนะละขังบรรทมิสัพโสห้าสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตานันจเตเชนละขังบรรทมิสัพโสหกสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตานันจเตเชนะละขังบรรทมิสัพโสเจ็ดสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตานันจเตเชนะละขังบรรทมิสัพโสแปดสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตานันจเตเชนะละขังบรรทมิสัพปโสเก้า ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอนมกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีนพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์ค้าไดขอันนี้สองแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัมภะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโรคโศภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสุจริตมั่งคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออยากได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคําคสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทว,วดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิาตายาสิทธิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงอมโมเด็จได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทิุทขอบคุณที่รับชมและฟังครับสวัสดีครับ